เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการใส่น้ำมันเอ่อใส่สายน้ำมันไอ้เบนซินนะครับ นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ไปหาลวดมาแบบนี้ครับ แล้วก็ทำให้มันสไลด์โค้งแบบนี้ครับ แล้วก็แหย่ปลายลวดเข้าไปในรูนี้ครับ นี่แหย่ลงไป แล้วก็ปลายลวดให้มาออกฝั่งตรงนี้ครับ ตรงช่องเติมน้ำมันเบนซิน แบบนี้ครับ แล้วก็สายน้ำมันเบนซินมาเนาะ อ่าผมสั่งมาเมื่อวานครับของเพิ่งมาถึง อ่าครับ ก็เป็นสายน้ำมันเบนซินห้าสองศูนย์ครับ ก็คือใส่โครงสร้างห้าสองศูนย์ ห้าแปดศูนย์ โครงสร้าง 6000 ใส่ใส่กันได้ครับ แล้วยังสามารถไปดัดแปลงใส่ของโครงสร้างสามพันแปดได้ด้วยนะครับ อ่าโอเคครับ ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ ครับประมาณครับอ่าราคาถูกมากครับ ผมสั่งมาครับอืมสั่งมาบน TikTok นี่แหละถูกมากๆเลยครับ อ่าสังเกตว่ามันจะเป็นแบบนี้ครับ สังเกตว่าตรงนี้มันจะเป็นหยักๆนี่ครับเนี่ยนะตรงนี้มันจะเรียบ ให้เอาฝั่งที่ว่าเป็นขยักขยักแบบนี้ลงด้านล่างนะครับ ก่อนที่จะ ใส่ลงไปก็ ให้ใส่ตัวนี้ก่อนครับ กรองกรองเบนซินครับตัวนี้ ครับเนาะ ให้เอากรองเบนซินใส่ฝั่งที่เป็นหยักๆนะครับ แล้วก็ให้เอาปลายสายฝั่งนี้สวมใส่กับลวดที่เราแหย่มาเมื่อสักครู่นี้ครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ครับ แล้วให้มือจับฝั่งนี้ไว้ แหย่ลงไปลึกๆเลยนะครับ อ่าไปเยอะๆเลยครับ ทีนี้ก็เอามือนี้ดึงขึ้นมาครับมือนี้ก็ดันไว้ครับ ดึงขึ้นมาข้างบนแบบนี้ ค่อยๆดันค่อยๆดึงครับก็ขยับครับ นี่ครับอ่าโผล่ขึ้นมาแล้วครับนี่ไงครับนี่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 ขึ้นมาแล้ว แล้วก็เอาลวดลวดออกมาครับ อ่าลวดออกมา ก็ดึงสายขึ้นมาเลยครับ สังเกตว่ามันจะดังก๊อกอ่าถ้าฟังเสียงได้พี่น้อง อ่าโอเค <laughs> ดังค่อยๆหนึ่ง ประมาณนี้ครับนี่ครับก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับแบบนี้เนาะ อันนี้ก็ใส่เข้าไปเลยอ่าครับแบบนี้แค่นี้เองครับง่ายมากเลยครับนะโอเคครับเรียบร้อยวิธีวิธีใส่สายเบนซินอ่าและยูนโครงสร้างครับสองห้าพันแปด หกพันก็ใส่แบบนี้เนาะครับผม